นะคะรัฐบาลเดินหน้าเร่งผลักดัน E-Commerce ขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
พร้อมคาดว่าธุรกิจขนส่งพัสดุจะมีมูลค่าถึง 115,000 ล้านบาทในปีนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
เรื่องนี้คุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าจากการวิเคราะห์ของ TTB Analytics ธุรกิจขนส่งพัสดุที่ธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะคือเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วมาก
อืม ครับ
ในปีที่แล้วกับปี 2565 หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เริ่มคลี่คลายค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นตัวต่อเนื่อง และธุรกิจขนส่งพัสดุยังคงเติบโตดีนะคะ
อืม
มีมูลค่าในตลาดราว
อืม
96,000 ล้านบาท
ครับ
จากความชื่นชอบและคุ้นชินกับการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ คาดว่าในปี 2566 ปีนี้ค่ะ
อืม
ธุรกิจขนส่งพัสดุจะมีมูลค่าถึง 115,000 ล้านบาท คือเติบโตประมาณ 18% ตามการเติบโตของตลาด
อา
E-Commerce นะคะที่เติบโตร้อยละ
ครับ
11 ทำให้เกิดช่องทางใหม่ๆสำหรับการซื้อขายสินค้าด้วย ทางนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ติดตามประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
และได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของประชาชนเพื่อกระตุ้นการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจในประเทศด้วยค่ะ